เล็กดับมันนะยังมีน้ำมันจับในมือของเจ้าและให้ให้เจ้าเปื้อนมือแต่เล็กุบเลือมก็สามารถบึงได้เลยว่ามันมีสี่เลือมความแตกต่างของเล็กดับและเล็กจบเลือมเป็นแนวไดนี่ข้อมูลหนึ่งข้อคือว่ามันข้อมูลเก่าแล้วแต่ค่อแต่ยังอยากบอกให้พวกเจ้าหู้ว่าความแตกต่างของเล็กจบเลือมกับเล็กดับมันเป็นแนวไหนอันที่หนึ่งคือเจ้าหู้เนาะเล็กดับมันจะมีสีดับท่านเจ้าจับเล็กดับมันนะยังมีน้ำมันจับในมือของเจ้าและให้ให้เจ้าเปื้อนมือแต่เล็กุบเลือมเจ้าสามารถบึ่งได้เลยว่ามันมีสี่เลือมสี่ เจ้าบอดได้เปื้อนเลยคือมือข้อจะมาบอดได้เปื้อนบอดได้ติดน้ำมันการใช้งานของเล็กดำเนาะเล็กดำเจ้าซื้อมาเจ้าต้องทาสีกันเมี่ยงหลังจากทาสีกันเมี่ยงเถอสองเถอแล้วเจ้าจึงทาสีที่เจ้าอยากได้ตั้งใช้เล็กดำทูเตกีนะจะให้เขาแบบเสียบทาสีทาแรงงานแาสีเพียงเสียเงินซื้อสีแล้วให้เ้าลายจ่าของเขาหลายเพิ่มขันเล็กเกือบเลือเจ้าซื้อมาเจ้าบ่ต้องทาสีเจ้าสามารถไปจอดคืนหลังคาเลยและเล็กเล็กดำนี่นะมันมีข้อเสียของมันแบบเขาทาสีกันเมี่ยงจะไหนกยกย่าหลังจากขาปีสิบปี ยูในอะนะมันยังเมียงเพราะว่ายูในเขาทาสีมาได้ด้แต่ได้เคลือบเลือบเขาสาม,มารถบอต้องทาสีภายในเพราะมันได้เครือบเลือบทั้งในทั้งนอกเลด้เขาบอต้องย้าามันมันเป็นเมียงเพราะความทนทานของมันโดนเจ้าขึ้นมาข้อมูลค่อยเอามานี่นะไท้เจ้ามีผลดีในการก่อสร้างหรือว่าเทเโนอนบอีคอมเมนต์ไทยเคยหูในเด้อ